Went out with the guys, and before my eyes, there was.
จากนั้นมาต่อกับกิจกรรมสุดมันแบบเฉพาะที่ Horseshoe Point นั่นก็คือการยิงปืน Paint Ball ค่ะ ว่าแล้วแพรก็ต้องไปลุยกับแป้งซะหน่อยแล้ว เดี๋ยวจะยิงให้ไส้แตกเลย
สีแดงเป็นไงบ้าง
หายใจไม่ออกค่ะ อย่างเดียวเลย หายใจไม่ออกแต่พร้อมเสมอ ลุย
แผนคือเดี๋ยวแพรลงไปแพรจะทำท่านี้ค่ะ ไม่ใช่ ก็ตอนแรกนะคะ หาแป้งให้เจอก่อนเลยค่ะ แต่ยังไม่เก็บ เก็บผู้ช่วยแป้งก่อนเลยค่ะ เพราะแป้งคนเดียวเนี่ยนะคะ สู้ไหวอยู่แล้วค่ะ เออถือปืนผิดท่าเอาใหม่ ถืออย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้ถือแบบเมื่อกี้อันตรายเกินไป อย่างนี้ไม่ดี
โอ้โหเอื่อย ดูไม่มีพลังเลย ห้าสี่สามสอง มีแผนยังไงบ้าง
ท่าเท่ๆก่อนค่ะ อย่างอื่นไม่ว่า เอาท่าสวยไว้ก่อน
ตอนนี้นะคะ ต้องเงียบๆค่ะ ซุ่มอยู่ เดี๋ยวแป้งได้ยิน
โอ๊ย แต่เราก็เป็นแพ้ที่ถูกยิงค่ะ ว้าแย่จัง ต้องขอบอกว่าไม่ได้กลัวเจ็บนะคะ เพราะว่ามันๆแล้วก็ระทึกใจมากกว่าค่ะ มาคราวหน้านะ แบบนี้มีเบิ้ลชัวร์
โดนยิงปืนค่ะ ปืนมันยื่นไปหน่อย ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ แค่วิ่ง ไม่รู้ใครยิง ต้องจับให้ได้ค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของปืนที่มันยาว
ไม่ใช่ มันเป็นเพราะว่าฉันวางกำลังไว้ดีต่างหากล่ะ ฉันวางแผน
ไม่ใช่หรอก
ฉันวางแผน
ไม่ใช่หรอกเขาเรียกยุทธศาสตร์ของฉันมันไม่เอื้อ
แต่ว่าจุดยุทธศาสตร์ของฉันมันเอื้ออำนวย และก็ลูกทีมเก่งมาก
พอ เดี๋ยวเจอกันเกมต่อไป
จากนั้นก็ต้องมาต่อกันที่ เอ ที วี ค่ะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าความมันเนี่ยนะคะ ไม่แพ้กับที่แก่งกระจาน Adventure Point ค่ะ
Like you don't know me when you see me on the street. Make it like I turn you off when I know you think I'm sweet.
และที่นี่นะคะ บรรยากาศโอเลยค่ะ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ แม้ว่าอากาศจะร้อนไปนิดนะ แต่ก็คุ้มค่ะ ยิ่งมุมนี้นะคะ มองไปเห็นหอคอยที่สวนสามก๊กเนี่ย โอ้โห beautiful มากๆเลยค่ะ
Sometimes it's so hard to see the good things passing by. There may never be a sign, no flashing neon light telling you to make Your move when the time is right. Why not take a crazy chance? Why not do a crazy dance? If you lose the moment, you might lose the
เป็นยังไงบ้างจ๊ะแป้งขี่ เอ ที วี ครั้งแรกสนุกไหม
อ๋อหอติดใจอย่างนี้ต้องขี่อีกแน่เลยอะ
เมื่อกี้แอบลบค่ะ แพ้แพ้ไปอีกรอบไปอีกรอบแต่ไม่ได้หรอกแป้งเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมอื่นๆรอเพื่อนๆอยู่ค่ะไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังซิว่าเมื่อกี้นี้เข้าไปขี่ในสวนเป็นยังไงบ้าง
โหแบบมันมันมหัศจรรย์ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ
แดนเดลมิดเหรอคะคุณ
<laughs> ไม่รู้ว่ามันสนุกมากแล้วแบบมันดูบุกบ่าฝ่าดงมากเลยนะแต่แบบว่ามันก็แบบ
ไม่ใช่
ถึงแม้จะร้อนนะแต่ว่า
สนุกใช่ไหม
ยังอยากอยู่ต่อสนุกมากเลยอะ
อ่าแล้ว
ไม่กลัวแดดเลยอะกลายเป็นคนไม่กลัวแดดไปเลย
วิวเป็นไงคะวิว
สับปะรดสวยมาก
สำหรับกิจกรรมมันๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์
ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอตชูพอยต์ ดอท คอม ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ ไปพักกันก่อนค่ะ